มาต่อ Paper Theater ฮาวล์ กัน ต่อออกมาแล้วสวยมากๆเลย มีมิติสุดๆ จะเป็นความยากระดับสามเลยนะ แยกกระดาษออกมาแล้วก็เริ่มตัดกันเลย ก่อนอื่นก็ต้องตัดขอบออกก่อน เสร็จแล้วข้างในเราก็ต้องตัดออกมาด้วยนะ ตัดขอบเสร็จแล้วก็ถึงเวลาติดกาวได้เลย เราต้องตัดตามสัญลักษณ์ที่เขาบอกนะว่าอันไหนอยู่แผ่นไหน แล้วก็ติดกาวที่ตรงตามแผ่นนั้นๆด้วย ติดกาวทุกแผ่นเสร็จแล้วก็ถึงเวลาประกอบเลย เสร็จแล้วสวยสุดๆไปเลย เราซื้อกรอบมาใส่น้องด้วยจะได้ป้องกันฝุ่นและทำให้น้องแข็งแรงยิ่งขึ้น พอใส่แล้วก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีกเลย